สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมนะคะ หรือว่าเฮาเอิ้นว่าไปงานค่ะพี่น้องค่ะ ของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์เป็นไปงานราชการนะคะ เป็นงานเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะก็เป็นเวลาเฮาไปงานก็สิได้แต่งตัวแบบนี้พี่น้องค่ะ แล้วก็วันนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ที่วัดด่านพระอินทร์ค่ะ พี่น้องค่ะ อันซุมนี้คือมาสวยพี่น้องค่ะ <laughs> แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย เป็นงานแรกของปีนะคะ
กะถ้ากูแต่งยิ่งกูแล้วแล้ว
ทั้งกินข้าวกินหยังทั้งมาสวยมาหยังโอ้ต้องจักเตรียมพร้อมเตรียมหยังอีนี่ก็มาซ่าค่ะ ครูนัดกี่โมงมากี่โมง เออ
ครูไม่ได้ครูนัดรถออก8 โมงค่ะครูยังไม่ได้นัดใส่เครื่อง
นัดว่าหูจักไตต่อ
สิโหดครูอยู่ได้ถึงหลายปี
เร็วๆไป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 พาก่อนแม่ก่อนที่เราจะไปนะคะเฮาก็สิไปไหว้พระพิฆเนศก่อนพี่น้องค่ะ แต่ละงาน อันนี้เป็นงานน่าจะเป็นงานแรกของปี64พี่น้องค่ะ ตั้งแต่โควิดมาแต่ก่อนวิไลเราจะไปงานบ่อยมากนะคะ อาจจะมีวันหนึ่งถึง3งานเลยทีเดียวนะคะ แต่พอมีโควิดกะเพิ่นกะบ่รับงานค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อเซฟนักศึกษาแล้วก็หลายๆอย่างค่ะ แล้วก็งานนี้เหมือนว่าปีที่แล้วก็ไป วันนี้น่าจะใช้รถ1คันค่ะทุกคน เพราะว่าคนบ่หลายปานใดก็สิมาไหว้พระพิฆเนศก่อนน่าสิเป็นงานแรกของปีพี่น้องค่ะ ที่วัดด่านพระอินทร์ปีกายนี้ก็ไปค่ะ วันนี้เราต้องมีการวัดไข้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ตีด
ตรงแล้วตรง
อุ้ย1 องศา <laughs> มันแข็งแล้วแบบอีโบด
ไม่ทาพอเลย
นี่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ก่อนเราจะไปทำการแสดง ก่อนเราจะออกเดินทางทุกครั้งนะคะ เราก็จะมาไหว้พระพิฆเนศเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะได้ขึ้นรถไปทำการแสดงที่สถานที่ต่างๆนะคะ นี่เราก็อยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็จะแสดงนักเรียนทุกคนก็จะนั่งแบบแบบนี้นะคะโอ้ยอีสัตว์น่ากลัวนะคะ ก็จะไปที่นี่ก็สิอยู่ทึ่งรถนี่พี่น้อง เริ่มออกเดินทางค่ะ มุ่งหน้าสู่ จังหวัดมุกดาหาร กลับจากวันแข่งเรือ หัวใจน้องเหียที่มุกดาหารอีไรสวยมากค่ะทุกคน นี่นะคะ
นักแสดงหญิงที่ยังไม่แต่งหน้าไม่ใส่แมสไว้ก็ดีนะคะ
คุณครูตาลสาวนะคะ
ไม่มีบอกนะคะ
<laughs>
คุณแม่สมองไหมล่ะคะ
วันนี้เราจะเดินทางไปแล้วก็ไปแห่ก่อนนะคะ น่าจะเป็นบุญเหมือนผ้าป่าประมาณนี้ค่ะ ตอนบ่ายก็สิแห่ ยามมื้อแลงก็สิมีทำการแสดงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นนางไหนะคะ นางไหจำเป็นนะคะ
เมื่อยเด้
สวยอยู่เด้เฮ้ย
อีเวนต์ว่ากูจะบอก
ยื้อไปจ้า ยื้อไป
ไปกินก็ได้ เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดผมอีก อันนี้ไปแห่ก่อนนะคะ ทาลิปนะคะ ทาลิปหนึ่ง ทาลิปบนรถ เออ ทา ทา เร็วๆ ทาไป ทา ทา โอ้ย สิไม่อยากอาย ตกหลุม ตกหลุม มึงสิมาอายกล้องอีกเลย นางรำแนวไหน
มึงก็เบิ่งมึงซูม
เออ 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 ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ น่าจะครึ่งทางแล้วค่ะ ปาดดังคือพุงคักแท้ฮะ หยัง
กูอยากลา
มึงเสียบหูบ่ ลำโพงออกดอกเดียว ออกใส่หูอีแม่นบ่ เออ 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 แล้วว่าจังได
ฮะ
แล้วว่าจังได
นั่นล่ะ จักสิว่าจังไดสู
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดด่านพระอินทร์แล้วนะคะ บรรยากาศ ก็มาถึงวัดด่านพระอินทร์แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้น่าจะประมาณเวลา 10 โมงกว่าๆ ค่ะ ปีนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ขาว คนสุดคนอย่างมากพี่น้อง มาถึงแล้วนะคะ นักดนตรีเดินทางมาก่อนแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้ามืดนะคะ ปีนี้คนบ่หลายพี่น้อง ที่วัดด่านพระอินทร์ สาธุ ตอนนี้กำลังจะเริ่มแห่แล้วนะคะ เป็นงานแก้บนพี่น้อง เออ เออ ทางคณะเจ้าภาพนะคะ เป็นงานแก้บนพี่น้อง แล้วก็กลองยาวเฮา มาแล้วค่ะ ขบวนนางรำของเรานะคะ เออ เออ สูได้ยินเสียงบ่ <laughs> เฮ็ดเลิศๆ ดูอีบาด งานแก้บนที่วัดด่านพระอินทร์นะคะ อ้าว ห้องเขื่อน อ้าว เป็นยังไงบ้างคะทุกคน
เหนือบ่แม่ เหนืออยู่บ่แม่
จุดขายด้วยเนี่ย เรามาแล้วนะคะก็
แบบโอ้ my god
ใส่
แบบโอ้ my goodness แบบ
เขียว มึงว่ามึงเขียวบ่
บ่เขียวบ่ได้บ่แม่เขียวบ่
เขียวอยู่ได้ไหมว่า
ติแม่
เกือบทอสูตรเลย
นูบ่ปานใด แบบโอ้ my god
อีบาทมึงหนาเขียวบ่ หนาเขียว
เขียวแห้งบ่
บ่บันไดเฮ้ย
ได้อยู่มันบ่
แม่เขียวบ่เขียวบ่เบิ่ง
ได้อยู่
เบิ่งเกือบบัดนี้
เกิดบัดนี้
กำลังแต่งหน้านะคะ งานนี่มือเว้นพี่น้องเอ้ยปีไอ ปีไอปีไอปีไอ
ฟ้าที่ดีมากมือเดี๋ยวทานอะไรลูกได้เป็นปีเลย
ปีไอค่ะ นี่ อีนายมันเป็นจุดขายของคลิปนี้มันเฮ็ดตลกมันก็ใส่ชุดคือผ้าแท้
กูก็ซื้อในรถประทับ ทุกอย่างเก็บไว้ที่เดิมนะคะคุณแม่
จ้า
เดี๋ยวขอปัดแก้มก่อน ฮะแต่งแล้ว
จ้าอีซึ่งในโลภธรรม
มึงกูทำอะไรอีก
สวยบอ
เขียนคิวเนาะ
สวย
เออมึงเฮ็ดกล่องวืบไปวืบมาแล้วเขาจะเลยสิวิน
บวินบวิน
วินวินวิน ตอนนี้กำลังเริ่มทำการแสดงค่ะพี่น้องค่ะงานกลางวันกสิฮอนสิหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ เออ ใส่ชุดสวยมาล่ำดิพี่น้องหมด บรรยากาศ อุ้ยมาไก่นาอยู่ค่ะพี่น้อง สวยจำบ่ดอกมื้อนี้ก็ได้ คิดว่าสวยแน่อยู่ดีเนาะ ที่วัดด่านพระอินทร์ค่ะพี่น้องเป็นงานแก้บนค่ะ รับบทเป็นพิธีกรสาวได้มื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็ลงมาจากแสดงแล้วนะคะทุกคนค่ะพี่น้อง ปีใหญ่บักคัก เออ หน้ายือคักพี่น้อง ยังบ่เว้นมื้อนี้มาแบบหมอลำก่อนสาว เออ หมอลำไปทางสาวบ่ บ่คือไปทางอันคือใดบ่พี่น้องค่ะ ใกล้สิจบการแสดงแล้วพี่น้อง ตอนแรกน่ะนึกว่าแม่นงานกลางคืนเด้พี่น้อง ก็บ่ได้ถามแม่นเด้อ บัดได้แท้แม่นงานบ่ายพี่น้อง บ่ายแลงๆ เออ แต่ว่าก็บรรยากาศดี ฮ่มบ่ฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะ เป็นช่วงหน้าหนาว แล้วก็เฮาอยู่ในฮ่มมันก็มีลมตลอดค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ก็มีคนเบิ่งเจ้าภาพกับคนบ่หลายปานใด ผู้ใดที่อยากสิสนใจจ้างวงโปงลางนาฏศิลป์ เฮาก็สามารถติดต่อได้เลยเด้อพี่น้อง ก็ยังสวยคือเก่าเด้
เดี๋ยว
เสร็จแล้วนะคะ จบการแสดง เออ อีเตยสวย อีเตยโชว์แบบยั่ว
สุขเสมอ
ตกก็ตบมึงนะ
เครือไก่
นะคะ ทำการแสดงเสร็จแล้วค่ะทุกคน สิไปเปียนี่ อันนี้ก็เก็บของเบิ่งคอกอยู่เฮาพี่น้อง <laughs> ทำเป็นคอกนะคะงานนี้ ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วค่ะ
กลับแล้วค่ะ
กูคือสวยกว่าบี ฮะ กูคือสวยเลย ถ่ายตลอด ทำไม กลับกาฬสินธุ์กันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กาฬสินธุ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ เราก็มาทานข้าวนะคะ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ เด้อคลิปหน้าก็มาพบกันใหม่อีก อีสุเหลืองนี่อยู่เต็มคลิปเลยค่ะมื้อนี้ บ๊ายบายค่ะ